สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกมากครับ สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าทุ่มครับ โครงการแจกเงินคนละหมื่นดิจิทัล แจกผู้อายุสิบหกปีขึ้นไปของรัฐบาลนะครับล่าสุด สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ คณะกรรมการดำเนินงานชุดใหญ่ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเป็นประธาน หลังจากมีการประชุม คณะกรรมการชุดใหญ่แล้วนายกรัฐมนตรี ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนี้ด้วยตนเองผ่านสื่อต่างๆนะครับ ก็มีการเผยแพร่ทั้งเพจไทยคู่ฟ้าและมีการเผยแพร่ทั้ง สื่อต่างๆมากมายนะครับ นายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุม ขับเคลื่อนโครงการแจกหมื่นดิจิทัลล่าสุดที่ประชุมสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยบอกว่าที่ประชุม ก็ได้รับทราบ ความเห็นของปปช. ข้อเสนอ ของคณะกรรมการกฤษฎีกาต่างๆนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จะต้องระมัดระวัง ป้องกันความบกพร่องป้องกันการทุจริตและเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับ จึงได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้น คือคณะกรรมการชุดใหญ่นี่แต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นเพื่อศึกษารายละเอียดข้อเท็จจริงต่างๆให้มันรอบด้านเพื่อให้เกิดความโปร่งใส เพื่อให้ไม่ผิดต่างๆเพื่อให้ไม่ให้ทุจริต และตลอดจนรับฟังข้อคิดความเห็นจาก ส่วนราชการทุกส่วนประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อ หาข้อสรุป ตามคำชี้แนะของปปช.ตามข้อชี้แนะของคณะกรรมการกฤษฎีกาและ เพื่อให้เกิดการดำเนินการที่โปร่งใส และไม่มีข้อผิดพลาดบกพร่องไม่ผิดกฎหมายอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับเสร็จแล้ว คณะอนุกรรมการเนี่ยมีเวลาทำงานสามสิบวันนะครับคณะอนุกรรมการที่ คณะกรรมการชุดใหญ่ที่ประชุมกันวันนี้นี่แต่งตั้งขึ้นนี่คณะอนุกรรมการก็จะมีเวลาไปทำดำเนินการศึกษารายละเอียดอยู่สามสิบวันแล้วนำข้อสรุปมาสรุป พอสรุปจากการไปศึกษารายละเอียดต่างๆครบถ้วนแล้วก็จะเสนอเข้าที่ประชุมชุดใหญ่คณะกรรมการชุดใหญ่จะมีการประชุมกันอีก หลังจากคณะอนุกรรมการไปดำเนินงานแล้วนี่ เสร็จแล้วก็มาเสนอต่อที่ประชุม กรรมการชุดใหญ่กรรมการชุดใหญ่จะมีการประชุมกันอีกนะครับ พอประชุมกันอีกมีข้อสรุปจะเดินหน้าอย่างไร ก็จึงจะนำรายละเอียดเรื่องการโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลเนี่ยเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปและดำเนินการให้คืบหน้าต่อไป ในการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีครับก็มีผู้สื่อข่าวถามต่างๆมากมายว่าจะมีการเลื่อนวันจ่ายออกไปไหม นะครับหรือเงื่อนไขต่างๆจะมีการเป็นยังไง นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ตอบในรายละเอียดมาก แต่นายกรัฐมนตรีตอบเป็น ตอบไกลๆว่าดูเหมือนว่าสิ่งที่มีการพูดกันไว้ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขแจกใครได้ใครไม่ได้เงื่อนไขต่างๆดูท่าทางน่าจะเปลี่ยนแปลงใหม่หมด มันเหมือนกันกับการล้างไพ่ใหม่เลยครับว่าโครงการแจกหมื่นดิจิทัลนี่ สรุปแล้วที่ผ่านมาที่พูดผ่านมาหลายครั้งน่ะเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะล้างทิ้งหมดดูเหมือนจะเอาใหม่ คล้ายๆกับว่าโครงการหมื่นดิจิทัลเนี่ยจะเริ่มใหม่ โดย เอา ข้อคิดความเห็นของปปชที่เสนอมานี่ มาเป็นข้อกำหนดแล้วก็ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยมาเป็นข้อกำหนดเสร็จแล้วก็จะฟัง จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยให้คณะอนุกรรมการที่แต่งตั้งขึ้นวันนี้นี่ ไปศึกษารายละเอียดสามสิบวัน พ้นสามสิบวันมานี่นี่หลังจากคณะอนุกรรมการศึกษารายละเอียดเสร็จสรรพในเรื่องข้อเท็จจริงต่างๆจึงจะเอามาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่เสร็จแล้วคณะกรรมการชุดใหญ่ก็จะสรุปว่าจะเอายังไงไปยังไง จะเดินหน้ายังไงก็จะเอาสรุปนั้นไปเสนอเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งเสร็จแล้วครม.ก็จะเดินหน้า กันต่อไปในโครงการแจกหมื่นดิจิทัลนะครับ รายละเอียดต่างๆครับเหมือนกันกับการเริ่มใหม่ไม่มีผิดเลยครับแบบนี้ สิ่งที่พูดมาก่อนหน้านี้ว่าใครจะมีสิทธิ์ได้ใครจะมีสิทธิ์ไม่ได้อะไรทำนองนี้เงื่อนไขการจ่ายเงินยังไง สรุปแล้วตัวนั้นเหมือนกันกับว่าโละทิ้งไปหมดเลยเหมือนกันกับว่าผลการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่วันนี้เหมือนกันกับว่า เริ่มใหม่หมดเลย เริ่มเดินหน้านับหนึ่งใหม่พูดง่ายๆโครงการหมื่นดิจิทัลนี่เอาละครับหลังจากนี้ไปก็คงจะรออีกสามสิบวันให้คณะอนุกรรมการที่ถูกแต่งตั้งขึ้นนี่ไปดำเนินการศึกษารายละเอียดต่างๆให้ครบรอบด้าน แล้วนำเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้ง แล้วนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้ง ที่ประชุมกรรมการชุดใหญ่จะมีการประชุมอีกครั้งพอประชุมเสร็จสรรพจึงจะได้ข้อสรุปว่าจะเดินหน้าหมื่นดิจิทัลทำยังไงอะไรยังไง แล้วจึงจะเสนอครม.เพื่อดำเนินการต่อไป นี่นะครับคือบทสรุปของโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลวันนี้ครับที่มีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่แล้วสิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดรายละเอียดก็เป็นตามที่เล่ามานี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ